บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพร้ส์ เซ็งซิมอิ๊วผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยกับภูมิปัญญาไทยและจีน สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ คัดสมุนไพรคุณภาพดีทั้งไพล การบูรและขมิ้นชัน ที่สำคัญได้รับการรับรองจาก Thailand Diversity and Refinement ที่สามารถการันตีถึงความปลอดภัย ได้เป็นน้ำมันเหลืองสมุนไพร และยาหม่องน้ำที่มีคุณภาพสู่มือผู้บริโภค ที่ได้ผลิตจากสมุนไพรไทยแท้ๆ จากธรรมชาติ สดชื่นถึงเนื้อแท้สมุนไพร ปราศจากสารเคมี ผ่านกรรมวิธีการผลิตอย่างพิถีพิถัน เพื่อสุขภาพที่ดี น้ำมันเหลืองสมุนไพรและยาหม่องน้ำตราเซ็งซิมอิ๊วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ผ่านการผลิตที่ถูกต้องตามมาตรฐาน มีกลิ่นหอมสดชื่น ใช้สูดดมเพื่อบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ คัดจมูก ใช้ทา ถูนวด เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงกัดต่อย เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของการเป็นสินค้าส่งออกของไทย บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพร้ส์